ยานขนส่งลำนี้ถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน จนทำให้มีผู้รอดชีวิตเหลือเพียงไม่กี่คน ยานฉุกเฉินของพวกเขาตกลงบนดาวเคราะห์ที่ไม่มีใครรู้จัก และมันก็มีอันตรายมากมายกำลังรอพวกเขาอยู่ที่นั่น Distant ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง สิบเก้า บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ วี ไอ ยู ได้ดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีกหนึ่งเดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ แอท แคท โฟร์ เค ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ยานอวกาศขุดเหมืองที่ชื่อโบเลลิสกำลังเดินทางผ่านพื้นที่ว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ในอวกาศ ยานขนส่งลำนี้บรรทุกคนงานเหมืองและไคลโอพอดที่จะแช่แข็งทีมขุดเจาะเอาไว้เป็นเวลา สี่ ปี ก่อนที่จะถึงจุดหมายปลายทาง ทันใดนั้นเอง จู่ๆ ดาวเคราะห์น้อยดวงหนึ่งก็เปลี่ยนเส้นทางและพุ่งเข้าชนเข้ากับยานโบเลลิส มันบังคับให้ไคลโอพอดเข้าสู่โหมดดีดตัว ระบบ เอ ไอ ของยานปลุกคนงานเหมือง และเริ่มเตรียมตัวสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉิน คนงานเหมืองที่ชื่อแอนดี้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้น ในขณะที่ดาวเคราะห์น้อยกำลังพุ่งเข้าชนยานขนส่ง เอ ไอ พยายามทำให้เขาสงบสติอารมณ์ และทำตามข้อปฏิบัติฉุกเฉิน ในขณะที่ไคลโอพอดกำลังดีดตัวออก มันมุ่งตรงไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้เคียง ในขณะที่ยานขนส่งถูกทำลาย แขนหุ่นยนต์ได้ประกอบชุดและหมวกให้กับแอนดี้ ไคลโอพอดจำนวนมากถูกทำลาย ไม่ว่าจะโดยการชน หรือความร้อนของการเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ แอนดี้สามารถรอดมาได้อย่างหวุดหวิด แต่ไคลโอพอดของเขากลับกำลังจะเข้าชนเข้ากับเนินเขา แอนดี้รีบบังคับเปลี่ยนทิศทางของไคลโอพอด มันชนเข้ากับพื้นอย่างรุนแรง แต่โชคดีที่แอนดี้รอดชีวิตมาได้ เขาเห็นภาพความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัว ก่อนที่จะได้สติขึ้นมา แอนดี้ตรวจดูสภาพแวดล้อมรอบตัว เขาพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในเทือกเขาหินใต้เมฆพายุอันมืดมิด แอนดี้พยายามติดต่อกลับไปที่ยานขนส่ง แต่มันกลับไม่มีเสียงใดตอบกลับมา ทันใดนั้นเอง จู่ๆผืนดินก็เริ่มสั่นไหว เอ ไอ แนะนำให้เขารีบออกจากไคโอพอด แอนดี้พยายามดิ้นรนเพื่อที่จะออกไป แต่ประตูกลับได้รับความเสียหายจนไม่สามารถเปิดได้ เขาควรดูชุดเอาตัวรอดฉุกเฉินที่อยู่ในไคโอพอด แต่มันกลับไม่มีผู้ขอความช่วยเหลือที่ควรอยู่ในนั้น แอนดี้เป็นแค่คนงานเหมืองระดับต่ำ บริษัทจึงลดงบประมาณหลายอย่าง ที่พวกเขาเห็นว่ามันไม่จำเป็น แอนดี้ใช้ถังดับเพลิงทุบหน้าต่าง เพื่อออกไปจากไคโอพอด แต่ในขณะที่เขากำลังปีนออกไป ภูมิประเทศที่ไม่มั่นคงก็ทำให้ยานพลิกตัว กระจกที่แตกทำให้ชุดของแอนดี้เสียหาย เอ ไอ เตือนเขาว่าสภาพแวดล้อมของดาวแห่งนี้ มันไม่เอื้ออำนวยต่อการหายใจของมนุษย์ เขาจะตายทันทีถ้าหากออกซิเจนหมดลง แอนดี้รีบใช้สเปรย์พิเศษ เพื่อนำมาซ่อมรอยฉีกขาดของชุด เอ ไอ บอกว่ายานกำลังเกิดการลุกไหม้ แอนดี้จึงรีบขุดหาทางออก เขาหยิบของเล่นซึ่งเป็นของดูต่างหน้าของลูกชายออกไป ตอนนี้แอนดี้ต้องติดอยู่บนดาวเคราะห์ที่เขาไม่รู้จัก เขามองเห็นยานขนส่งเครื่องหนึ่งกำลังเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ มันพุ่งชนเข้ากับพื้นผิวของดาวเคราะห์อย่างรุนแรงจนเกิดการระเบิด แรงระเบิดนั้นส่งผลให้เกิดคลื่นรุนแรงที่ทำให้แอนดี้กระเด็นออกไปไกลหลายเมตร โชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แอนดี้ถามกับ เอ ไอ ว่าดาวดวงนี้มันคือที่ไหนกันแน่ หลังการวิเคราะห์ เอ ไอ ก็บอกกับแอนดี้ว่าพวกเขาอยู่บนดวงดาวที่ไม่มีในแผนที่ และยังไม่เคยถูกค้นพบหรือสำรวจ แอนดี้มองเห็นแสงบางอย่างที่ส่องมาจากระยะไกล เขาตัดสินใจมุ่งหน้าไปที่นั่น ระหว่างทาง แอนดี้ได้เจอเข้ากับส่วนหนึ่งของยานขนส่งที่แตกออกมา เขาพยายามเข้าไปหยิบถังออกซิเจนที่อยู่ในนั้น แต่เขาก็ถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้เห็นร่างของคนในยานที่ตกลงมา แอนดี้พยายามตั้งสติและหยิบถังออกซิเจนกับชุดช่วยเหลือฉุกเฉินออกไป แต่เขากลับพบว่าถังออกซิเจนมันเสียหายและใช้งานไม่ได้แล้ว แอนดี้ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องตามแสงนั้นไป เขาเดินออกไป โดยไม่ทันได้สังเกตรอยกรงเล็บของบางอย่างที่อยู่บนซากยาน ซึ่งนั่นก็แปลว่ามันอาจมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่อันตรายอยู่บนดาวเคราะห์ดวงนี้ ในที่สุด แอนดี้ก็มาถึงแสงสว่างที่เขาเห็น เขาได้พบกับผู้รอดชีวิตอีกคนที่ชื่อเดเวน เดเวนดีใจมากที่ได้พบกับแอนดี้ เขาบอกว่าพวกเขาอาจเป็นเพียงแค่สองคนที่รอดชีวิตมาได้ เดเวนอธิบายว่าบริษัทได้ใช้ทางลัดผ่าแถบดาวเคราะห์น้อยเพื่อประหยัดเชื้อเพลิง นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ยานขนส่งถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งเข้าชน เดเวนทำงานอยู่ในแผนกสื่อสาร เขาวางแผนที่จะส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือกลับไปที่โลกเพื่อขอยานกู้ภัย สัญญาณจะใช้เวลา แปด เดือนในการส่งกลับไปที่โลก ยานกู้ภัยจะเดินทางมาถึงที่นี่ไวที่สุดอย่างน้อยก็ในอีกสองปี พวกเขาต้องหาทางเอาชีวิตรอดจนกว่าจะถึงตอนนั้น ซึ่งนั่นก็อาจหมายถึงการกินร่างของคนงานที่เสียชีวิตเพื่อประทังชีวิต เดเวนแนะนำว่าพวกเขาควรมุ่งหน้าไปทางใต้ เพื่อค้นหาอีกเครื่องหนึ่งของยานขนส่งที่ยังไม่ถูกทำลาย มันอาจมีทรัพยากรเพียงพอในการเอาตัวรอด แอนดี้เริ่มที่จะหมดความหวัง หลังได้ยินสิ่งที่เดเวนบอก แต่เดเวนก็บอกว่าพวกเขายังมีโอกาสที่จะรอด แอนดี้เดินถอยหลังไป จนเผลอสะดุดเข้ากับปลั๊กของเครื่องส่งสัญญาณ และในขณะที่เขาหันหลังกลับไปเพื่อซ่อมมัน จู่ๆสิ่งมีชีวิตบางอย่างก็ปรากฏตัวขึ้น และลากเดเวนออกไป แอนดี้สับสน เพราะไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือออกไป แอนดี้หยิบปืนพลุของเดเวนแล้วมุ่งหน้าไปที่อีกครึ่งหนึ่งของยานขนส่งเพียงลำพัง ปริมาณออกซิเจนของเขากำลังเหลือน้อยจนเป็นอันตราย ระหว่างที่กำลังเดินทาง จู่ๆก็มีเสียงดังมาจากวิทยุของเขา ผู้รอดชีวิตอีกคนที่ชื่อนาโอมิติดต่อเข้ามา เธอบอกแอนดี้ว่าขาของเธอติดอยู่ใน cryopod นาโอมิส่งตำแหน่งของเธอให้เขา เอ ไอ เตือนแอนดี้ว่าบริเวณดังกล่าวมีทัศนวิสัยที่ย่ำแย่จนอาจจะเป็นอันตราย เขาจะสูญเสียออกซิเจนทั้งหมดจากการพยายามเข้าไปช่วยนาโอมิ เอ ไอ แนะนำให้ใช้อีกเส้นทางที่ปลอดภัยกว่า ไปยังอีกครึ่งหนึ่งของยานขนส่งเพื่อเติมออกซิเจน นาโอมิพยายามขอร้องแอนดี้อย่าทิ้งเธอเอาไว้ เธอบอกเขาว่าที่ยานของเธอมีออกซิเจนเพียงพอต่อพวกเขาทั้งสองคน แอนดี้ตกลงที่จะช่วยเธอ เขามุ่งหน้าไปหานาโอมิ ทั้งสองเริ่มพูดคุยและทำความรู้จักกัน หลังจากผ่านไปหลายชั่วโมง ในตอนกลางคืน แอนดี้เริ่มสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติ เขาเห็นบางสิ่งที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืด แอนดี้ขอให้ เอ ไอ สแกนพื้นที่เพื่อตรวจสอบ แต่มันกลับบอกว่าระบบไม่มีความสามารถนั้น นาโอมิบอกกับแอนดี้ว่า เอ ไอ ของเขา มันเป็นรุ่นเก่าที่บริษัทใส่มาเพื่อลดต้นทุน หนึ่งชั่วโมงต่อมา แอนดี้ยังคงเดินต่อไป เขายังคงมองเห็นเงาของบางอย่างที่เคลื่อนที่อยู่ในความมืด แอนดี้บอกนาโอมิเกี่ยวกับเรื่องของเดเวนที่จู่ๆก็หายตัวไป ตอนนั้นเอง แอนดี้ก็สังเกตเห็นรอยเท้าแปลกๆบางอย่าง เขาตามมันไป จนได้เจอกับหลุมที่ถูกปกคลุมไปด้วยใยแมงมุม สถานที่นั้นทำให้เขาหวาดกลัว เขารีบบอกนาโอมิว่ามันอาจมีแมงมุมเอเลี่ยนอยู่บนดาวเคราะห์แห่งนี้ แอนดี้รีบเดินทางต่อไป หลังได้รู้ถึงอันตรายที่อยู่ใกล้ตัว เขาสังเกตเห็นใยแมงมุมที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆ นาโอมิถามแอนดี้ว่าทำไมเขาถึงรับงานนี้ มันเป็นงานที่ทั้งยากและลำบาก แถมยังได้เงินน้อย คนส่วนมากที่รับงานนี้ มักจะพยายามหนีจากอะไรบางอย่าง ความทรงจำเกี่ยวกับภรรยาและลูกชายของแอนดี้วนกลับมาอีกครั้ง เขาบอกกับนาโอมิว่าครอบครัวได้ทิ้งเขาไปแล้ว ทันใดนั้นเอง แอนดี้ก็ได้ยินเสียงคำรามของสิ่งมีชีวิตบางอย่าง เขาเริ่มสแกนสภาพแวดล้อมของเขา ด้วยความเป็นกังวล เอ ไอ แจ้งว่ามีคนงานเหมืองหลายคนกำลังมุ่งหน้ามาทางเขา แอนดี้ยิงปืนพลุเพื่อให้มองเห็นได้ชัดขึ้น เปลวไฟที่ส่องสว่าง เผยให้เห็นแมงมุมยักษ์ที่มีหางเหมือนกับแมงป่อง ที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาเขา มันทำให้แอนดี้ตกใจกลัว และเริ่มวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เขาตกลงไปในรอยแตกบนพื้น แมงมุมตัวนั้นยังคงไล่ตามเขามาแบบติดๆ แอนดี้วิ่งหนีต่อจนตกลงไปในหน้าผา เขารอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ แมงมุมยักษ์ตัวนั้นมองเขา และส่งเสียงคำรามอันสยดสยอง แอนดี้รีบบอกนาโอมิเกี่ยวกับแมงมุมยักษ์ตัวนั้น ปรากฏว่าสัญญาณของคนขุดเหมืองจำนวนมาก คือสัญญาณของคนที่ถูกแมงมุมยักษ์ตัวนั้นกินเข้าไป แอนดี้สังเกตเห็นว่าชุดของเขามีรอยขาด จนทำให้ออกซิเจนรั่ว เขาใช้สเปรย์ซ่อมแซมสุดท้ายที่เหลือในการซ่อมรอยรั่วนั้น จู่ๆแอนดี้ก็ได้ยินเสียงของเดเวนผ่านทางวิทยุ เขายังไม่ตาย และกำลังต่อสู้เอาชีวิตรอดจากแมงมุมยักษ์ แอนดี้บอกกับนาโอมิว่าเขาต้องไปช่วยเดเวน เดเวนมีออกซิเจนเหลือมากพอที่จะทำให้เขาไปช่วยเธอต่อได้ จี พี เอส ของแอนดี้ทำงานผิดปกติ นาโอมิเลยนำทางเขาไปหาเดเวน โดยบอกเส้นทางผ่านวิทยุ ในที่สุดแอนดี้ก็มองเห็นพลุไฟขอความช่วยเหลือของเดเวน เขาพยายามที่จะเข้าไปช่วย แต่เดเวนกลับถูกแมงมุมตัวหนึ่งเข้าจัดการไปซะก่อน แอนดี้รีบไปซ่อนตัวอยู่หลังไคโอพอด แมงมุมยักษ์เริ่มกัดกินร่างของเดเวน แมงมุมอีกตัวหนึ่งเองก็เริ่มดมกลิ่นหาแอนดี้ นาโอมิล่อมันไว้โดยการเปิดไฟของไคโอพอดที่อยู่ใกล้ๆ แอนดี้ใช้โอกาสนี้ในการซ่อนตัวในไคโอพอดอีกอันหนึ่ง เขาได้พบกับร่างของลูกเรืออยู่ข้างในนั้น แอนดี้บอกให้นาโอมิปิดไฟในไคโอพอดของเขา แต่เธอมีความคิดอื่นที่ดีกว่า เธอเปิดไฟของไคโอพอดทั้งหมดในคราวเดียว มันดึงดูดความสนใจของพวกแมงมุม และเปิดโอกาสให้แอนดี้หนีออกมา แมงมุมไล่ตามแอนดี้ไป จนกระทั่งเขาไปถึงพื้นที่ที่มีหมอกหนา แอนดี้บอกให้นาโอมิรีบออกมาหาเขา แต่ขาของเธอกลับติดจนไม่สามารถที่จะออกมาได้ นาโอมิเริ่มตื่นตระหนกเพราะความกลัว แอนดี้จึงร้องเพลงที่เขาเคยร้องให้ลูกชายฟัง เพื่อทำให้เธอสงบลง นาโอมิยืนยันว่าเดเวนไม่รอดแล้ว พวกเขาเป็นผู้รอดชีวิตเพียงสองคนที่เหลืออยู่บนดาวดวงนี้ แอนดี้สงสัยว่าทำไมแมงมุมยักษ์ถึงเลิกไล่ตามเขาทันทีที่เข้ามาในหมอก เขาบังเอิญเจอเข้ากับฝูงหิ่งห้อยเรืองแสง พวกมันสวยงามมาก แต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆหิ่งห้อยพวกนั้นก็เปลี่ยนเป็นสีแดงและเริ่มเข้าโจมตีแอนดี้ พวกมันพยายามทำลายหมวกและฉีกชุดของเขา หิ่งห้อยพวกนี้เป็นศัตรูทางธรรมชาติของพวกแมงมุมยักษ์ มันเลยไม่ได้ไล่ตามแอนดี้เข้ามาในหมอกนี้ ปากของสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์เปิดขึ้นจากพื้นดินและกลืนแอนดี้เข้าไป ขณะที่แอนดี้จมลงในปากของสัตว์ประหลาด ความทรงจำเกี่ยวกับครอบครัวของเขาก็วนกลับเข้ามาอีกครั้ง เอ ไอ เริ่มทำงานเพื่อช่วยเหลือแอนดี้ มันเปิดการทำงานของเครื่องกระตุ้นหัวใจที่อยู่ในชุดของแอนดี้อย่างรวดเร็ว แรงนั้นทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นคายแอนดี้ออกมา เขาตะเกียกตะกายลุกขึ้น ในขณะที่สัตว์ประหลาดไล่ตามเขา แอนดี้ตกลงไปในโครงสร้างคลายถ้ำที่เต็มไปด้วยหิ่งห้อยอีกครั้ง พวกมันลุมโจมตีเขาอย่างดุเดือด แอนดี้รีบหนีผ่านไปยังอีกด้านหนึ่งของถ้ำ เมื่อเขาออกมาได้ หิ่งห้อยพวกนั้นก็หยุดไล่ตามเขา ออกซิเจนของแอนดี้เหลือเพียงเล็กน้อย เขามุ่งหน้าไปหานาโอมิได้ทันเวลา ก่อนที่ออกซิเจนของเขาจะหมดลง นาโอมิรีบเสียบปลั๊กออกซิเจนสำรองให้กับแอนดี้ เขาพยายามดึงขาที่ติดอยู่ของนาโอมิออกมา แต่ก็ไม่สำเร็จ แอนดี้สร้างคันโยกเพื่อยกขาของเธอขึ้น ในที่สุดนาโอมิก็หลุดออกมาได้ ขาของเธอไม่ได้หัก แอนดี้พันแท่งเหล็กไว้กับขาของนาโอมิ หลังจากรวบรวมเสบียงจากไคโอพอดมาได้ ทั้งสองก็รีบเดินทางต่อไป นาโอมิขอบคุณที่แอนดี้มาช่วยเธอ ทันทีที่ออกมาจากพื้นที่หมอก แมงมุมยักษ์ก็เริ่มไล่ตามทั้งสองคนในทันที เอ ไอ ของนาโอมิฉีดมอร์ฟีนให้เธอเพื่อช่วยให้เธอวิ่งต่อไปได้ พวกเขาล้มลง มีแมงมุมปรากฏขึ้นเหนือพวกเขา มันกำลังจะจัดการกับทั้งสอง นาโอมิยิงปืนพลุของเธอไปที่แมงมุม มันทำให้แมงมุมยักษ์ไล่ตามเปลวไฟนั้นไปแทน ทั้งสองหนีมาจนมาถึงอีกส่วนหนึ่งของยานขนส่งที่ยังไม่ถูกทำลาย นาโอมิพยายามที่จะปิดประตูของยาน แต่มันกลับเสียหายจนทำงานผิดพลาด แมงมุมยักษ์กำลังไล่ตามพวกเขามา โชคดีที่นาโอมิปิดประตูทับ และจัดการกับแมงมุมยักษ์ตัวนั้นไปได้ แมงมุมยักษ์ตัวที่เหลือเริ่มกระแทกประตู นาโอมิและแอนดี้ถอยกลับเข้าไปในยานขนส่ง ไฟฉุกเฉินกระพริบเป็นสัญญาณว่าเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรองกำลังทำงาน นาโอมินำทางแอนดี้ไปตามยานขนส่ง ในที่สุดพวกเขาก็พบดาดฟ้าที่มีสภาพแวดล้อมน่าอยู่ และมีเสบียงเพียงพอที่จะเอาตัวรอดได้จนกว่าความช่วยเหลือจะมาถึง แต่พวกเขาทั้งสองกลับไม่ได้โชคดีขนาดนั้น พวกเขาสังเกตเห็นรอยเลือดจำนวนมากที่อยู่ในยาน ปรากฏว่าพวกแมงมุมได้เข้ามาข้างในของยานขนส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองรีบซ่อนตัว พวกเขาเห็นแมงมุมยักษ์ตัวหนึ่งที่กำลังวางไข่ แอนดี้แทบจะอาเจียนออกมาหลังจากที่ได้เห็นมัน ตอนนั้นเอง แมงมุมอีกตัวก็ซุ่มโจมตีพวกเขาจากทางด้านหลัง แอนดี้ขังมันเอาไว้ในห้อง และคิดว่าพวกเขาปลอดภัยแล้ว แต่กลายเป็นว่าแอนดี้กลับขังตัวเอง และนาโอมิเอาไว้ใน airlock แอนดี้พยายามทุบประตูด้วยแท่งเหล็กแต่ก็ไม่มีประโยชน์ ทั้งคู่ถอดหมวกออก และเริ่มคุยกัน แอนดี้ให้นาโอมิดูข้อความที่บันทึกไว้ของภรรยาและลูกชายของเขา ทั้งสองเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชน ขณะเดินทางกลับบ้านจากวันเกิดของเขา แอนดี้ใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกผิดที่รอดชีวิตมาได้ เขาควรจะเป็นคนที่ตายในวันนั้น ไม่ใช่ภรรยาและลูกของเขา นาโอมิบอกแอนดี้ว่าการช่วยชีวิตเธอนั้นก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าชีวิตของเขายังคงมีความหมาย เธอบอกเขาว่าเธอเองก็หมดศรัทธาในผู้คนไปเหมือนกัน ผู้คนส่วนมากมักจะเอารัดเอาเปรียบ และเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง แต่การกระทำของแอนดี้ก็ทำให้เธอกลับมามีความหวังอีกครั้ง นาโอมิกอดแอนดี้ เธอสังเกตเห็นหิ่งห้อยติดอยู่กับชุดของเขา ทันใดนั้นเอง แมงมุมยักษ์ก็พังประตู airlock เข้ามา นาโอมิรีบขว้างหิ่งห้อยใส่แมงมุมยักษ์ มันถอยออกไปในทันที ทั้งคู่จึงใช้โอกาสวิ่งหนีแต่ก็เกือบจะไม่รอด พวกเขาเข้าไปในห้องเก็บสัมภาระ แมงมุมยักษ์พุ่งเข้าใส่จนทำให้พวกเขาตกลงไป แมงมุมยักษ์เริ่มไล่ตามพวกเขาอีกครั้ง แอนดี้โยนสเปรย์ซ่อมแซมชุดของนาโอมิใส่มัน เกิดการระเบิดจนทำให้แมงมุมยักษ์หยุดนิ่งไปชั่วคราว แอนดี้แนะนำให้พวกเขาใช้สว่านขุดเหมือง เพื่อจัดการกับแมงมุมยักษ์ นาโอมิวิ่งหนีไปอีกทาง และตะโกนให้แอนดี้หาทางฆ่าแมงมุม แอนดี้เกิดความคิดจะบดขยี้แมงมุมใต้ cryopod ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่สูง เขาขอให้นาโอมิล่อแมงมุมเข้ามาหาเขา แอนดี้สามารถปีนขึ้นไปบน cryopod ได้ ในขณะที่แมงมุมกำลังไล่ล่านาโอมิ แอนดี้ปิดไฟทั้งหมด เพราะแมงมุมมีความไวต่อแสง มันทำให้นาโอมิหลบหนีจากสายตาของแมงมุมได้ นาโอมิจึงพบไฟฉุกเฉิน และเปิดมันไว้เพื่อดึงความสนใจของแมงมุม ในขณะเดียวกัน แอนดี้กำลังพยายามที่จะเปิดระบบดีดตัว เอ ไอ เตือนแอนดี้ว่ากระบวนการนี้จะลัดวงจรระบบ เอ ไอ ของเขา ซึ่งนั่นก็หมายความว่า เอ ไอ ของเขาจะหยุดการทำงานลง แอนดี้เองก็อาจจะไม่รอดจากสิ่งที่กำลังจะทำ เอ ไอ กล่าวขอบคุณอย่างเป็นเกียรติที่เขาได้ดูแลแอนดี้ เขาปล่อยไคโอพอดลงไปพุ่งใส่แมงมุมยักษ์ มันบดขยี้แมงมุมตัวนั้น นาโอมิรีบวิ่งไปหาเขาและร้องไห้ออกมา แต่แอนดี้กลับรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ นาโอมิโอบกอดเขาไว้แน่นด้วยความดีใจ ทั้งสองคนดูพระอาทิตย์ขึ้นบนดาวเคราะห์แห่งนี้ด้วยกัน แม้จะมีสภาวะที่ไม่เอื้ออำนวย และสิ่งมีชีวิตที่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่ความหวังของพวกเขาก็ยังคงอยู่ เอ ไอ ของแอนดี้เปิดตัวเองอีกครั้ง และได้รับการอัปเกรดใหม่ให้ดีกว่าเดิม พวกเขามีเวลาอีกสองปี ในการรอเรือกู้ภัย และความช่วยเหลือบนดาวเคราะห์ที่ไม่มีใครรู้จัก และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ